ที่มันเปียกๆแล้วมันขาด เห็นเหรอออโต้ มันมีเลย
บอร์ดใช้บอร์ด วันนี้
ขอยืมหน่อยนะ
เดี๋ยววันนี้ ออโต้จะมาวาดแผนที่ให้เราดู
โอ๊ย อันนี้เป็นรัสเซีย
กระดาษเหรอ
ใช่ประมาณนี้ครับ อันนี้เขียนว่า ไทย นะครับ อันนี้เป็นอินเดีย เขียนแต่ ประเทศที่มันคอยใหญ่ๆ อันนี้เป็นช่วง รัสเซีย อันนี้เป็นช่วงจีน อันนี้เป็น ญี่ปุ่น อันนี้เป็น เนปาล อันนี้เป็น ภูฏาน ผมจะใช้เป็นอังกฤษเพราะว่าผมถนัดที่สุด ผมไม่ใช่ เป็นโรค นี่เป็นศรีลังกา ผมไม่ใช่
ดิศรีลังกา
เป็นเด็กออทิสติกครับ อันนี้เป็น พม่า เบอร์มาออนเมียน ก็คือพม่าหรือเมียนมา
โอ้โห
อันนี้เป็นจุดที่เราอยู่ตอนนี้ เอราวัณ กรีก อันนี้ไม่อยากเขียนแล้วกรีก อัลเบเนีย บัลแกเรีย โรมาเนีย ยูเครน นี่เป็น เคียฟ เมืองหลวงของยูเครน อันนี้เป็นเบลารุส ส่วนอันนี้เป็น คาลินินกราดของรัสเซีย ส่วนนี้เป็นรัสเซียใหญ่ อันนี้ก็เป็น เอสโตเนีย นี่เป็นรัสเวีย นี่เป็นลิทัวเนีย ต่อไปเราจะมาที่สาธารณรัฐสังคมนิยมยูโกสลาเวีย ที่ล่มสลายไปแล้วในปี 1993 หรือ ปี เดี๋ยวคิดก่อน 2553 2543 25 253 2536 นี่คือ อูชิโมสโลวา และ อันนี้เป็นแบบ เซอร์เบียแต่เป็นเซอร์เบียแบบ ตัวอักษร ละติน ส่วนอันนี้เป็นตัวอักษรแบบซีริลลิก เรียกว่า อูชิ โม สโล วา
โอ้เขียนภาษารัสเซียได้ด้วย
ครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นแบบ โครเอเชีย สโลเวเนีย และ ที่ใหญ่มาก ตรงนี้เป็น บอสเนีย และ เฮอร์ เซ โกวีนา
อืม
แล้วราชวงศ์โรมันเมื่อราชวงศ์โรมานอฟ ล่มสลาย ก็ทำให้ เกิดสหภาพโซเวียตขึ้น เมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลาย ผู้ปกครองโซเวียตคนสุดท้ายคือมิคาเอล กอร์บาชอฟ ณ ปัจจุบันเขายังไม่ตาย แต่ว่าเขายังอยู่ในรัสเซียและยังอยู่ในมอสโกดังเดิม
อืม ครับ แล้วมีกี่แตกออกเป็นกี่รัฐยังไงครับกี่ประเทศ
ก็จะแตกเป็น 1 รัสเซีย 2 เอสโตเนีย 3 ลัตเวีย 4 ลิทัวเนีย 5 เบลารุส 6 ยูเครน
ยก
อันนี้เป็น 50 รัฐในสหรัฐอเมริกาครับ จาก เก่าถึงใหม่ 1777 ก็มีรัฐ 13 รัฐที่ว่าผมเอ่ยไปแล้ว 1795 เวอร์มอนต์ เคนตักกี้ 1818 เทนเนสซี โอไฮโอ 1 1 และลุยเซียนา และอินเดียนา และมิสซิสซิปปี 1819 อิลลินอยส์ อลาบามา 1820 เมนแยกจากแมสซาชูเซตส์ 1822 มิสซูรี 1836 อาร์แคนซัส อังกฤษ เยอรมนี สเปน และอิตาลี
แม่อายก็ทำเนี้ยฉีก
โอเค
ทำเนี้ยแกดู
แผนที่ปี 1420 หาก่อน
มารยาทนะ
อันนี้เป็นรัสเซีย อันนี้เป็นญี่ปุ่น อันนี้เป็นทวีปแอฟริกา มี โมร็อกโก มอริเตเนีย อัลจีเรีย ตุนิเซีย บูกินาฟาโซ ประเทศนี้จะไม่มีใครรู้จัก
นี่แหละจะเป็น
เอาแบบประเทศที่จะไม่ค่อยรู้จัก เช่น รวันดา บุรุนดี โคโมโรส เซเชล มอริเชียส ครับ จากตอนที่ในยุคแพนเจียหรือ 300 ล้านปีก่อนเราๆนั้น ยุโรปได้แตก
เดี๋ยว จบได้นะ
ออกจากกัน
เอาแดงเอาแดงเอาแดงแดง
ได้แตกออกจาก อเมริกาเหนือ อเมริกาใต้แตกออกจากแอฟริกาแบบนี้
แดงสดแดงอ่อนแดงเข้มอันนี้เป็นแดงสดกูใช่อยู่อันนี้แดง อันนี้แดงสด อันเนี้ยเป็นแดงสด ดูเวลาระบายเข้มๆ
ส่วน เพราะว่าตอนเด็กๆผมเคยมีหนังสือวาดรูปเล่มหนึ่งครับ ที่เป็นหนังสือเรื่องเป็นหนังสือวาดรูปแบบเด็กธรรมดานั่นเลยครับแต่ด้านหลังเป็นแผนที่โลกและมันจะมีอยู่ประมาณ113ประเทศและก็ ตอนนั้นซึ่งยังไม่ค่อยมีประเทศมาก ก็เลยมีแค่ประมาณ200ประมาณ 193ประเทศ
ครับ
ประมาณนั้นตอนแรกนี่พูดผิดนะ
อืม อืม
แล้วก็ ตอนเด็กๆผม เวลาที่แม่ผมพูดว่าเลขหนึ่งประเทศอะไรผมก็จะตอบ ประเทศไทย เลข193ประเทศอะไรประเทศซูดาน
อืม
นี่ครับ เล่นแบบนี้จนผม เริ่มจะไม่สนใจเรื่องภูมิศาสตร์แล้วพอมาตอนผมอยู่ป.1 ผมก็ได้เจอเพลง Yakko World และก็ Wakko State นี่แหละครับ
ครับ
จึงทำให้ผมเริ่มมีความปึงปังเกี่ยวกับภูมิศาสตร์เหมือนเดิมครับ
อืม ครับ แล้วเราค้นคว้าศึกษาหาความรู้จากที่ไหนอีกครับ
ก็ จากโทรศัพท์ของพ่อของแม่ครับ
ดู YouTube ดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่เคยเล่น ผมไม่ได้ชอบเล่นเกมอะไรมากครับปกติเกมที่ผมเล่นก็จะ ประมาณแบบเกี่ยวกับภูมิศาสตร์เช่นเกม Let's Explore the World
อืม
เป็นเกมของ เว็บ GeoGuessr
อืม
เป็นเกมที่จะพาเราลงมาใน Google Map ทั่วโลกแล้วให้ เราตอบว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนของโลก
วิชาอะไรมากครับ
อังกฤษครับ
ครับอังกฤษเนาะอืม
และ ภาษาศาสตร์แต่ว่าความจริงแล้วถ้าว่าจะถามผมว่าผมชอบกี่วิชา ผมชอบทุกวิชาเลยครับ
ครับอนาคตอยากเป็นอะไรครับ
อาจารย์ในมหาวิทยาลัยขั้นสูงครับ หรือ
สอนภูมิศาสตร์เลย
ครับ หรือไม่ก็ อาจจะอยู่ในประเทศอื่น ก็ได้ครับ
อืมครับ
ค่ะสำหรับน้องออโต้นะคะก็จะเป็นเด็กที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะค่ะน้องเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ตอนเทอม2ปีนี้ค่ะน้องเป็นคนที่ปรับตัวได้ง่ายมากแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ไม่ใช่
วิชาที่เขาสนใจคือภูมิศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษแต่ว่าสามารถเรียนรู้ได้ทุกวิชาเลยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ยังไม่พบปัญหาหรืออุปสรรคใดๆค่ะเวลาที่น้องทำงานแล้ว ก็ทำงานเสร็จก่อนเพื่อนก็จะสามารถช่วยสอนเพื่อนได้ค่ะ
อืมช่วยสอนเพื่อนนะครับ
เข้ากับเพื่อนได้เป็นอย่างดีมากค่ะ สามารถพูดคุยกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนได้ปกติค่ะ
อืมครับ